การสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนในทีมมีความสำคัญ หากองค์กรใดต้องการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนในทีม พร้อมกับการเรียนรู้เรื่อง Team Psychological Safety ติดต่อเข้ามาได้ที่ The Art of Change Thailand ค่ะ
2 เทคนิคชวนปรับโฟกัสเพื่อให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนา วันนี้ค่ะจะมาชวนปรับโฟกัสในการทบทวนอย่างไรเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ การเรียนรู้อย่างไรเพื่อให้เกิดการพัฒนา มีอยู่ 3 ข้อที่พวกเราคุ้นเคยค่ะ เวลาพวกเราถามคำถามเนาะในการให้เกิดการเรียนรู้ วันนี้เราทำอะไรได้ดีบ้าง ทีมของเราทำอะไรได้ดีบ้าง อย่างที่ 2 ค่ะ แล้วเราควรจะปรับปรุงอะไร อย่างที่ 3 ค่ะ แล้วเราจะปรับปรุงมันอย่างไร 3 ข้อนี้เป็น 3 คำถามที่พวกเราคุ้นเคยกันค่ะ แต่อยากจะฝากไว้อีก 2 โฟกัสค่ะ 2 โฟกัสนี่ก็คือให้โฟกัสที่กระบวนการ ไม่ใช่บุคคล เมื่อไหร่ที่เราโฟกัสที่กระบวนการหรือ process หรือขั้นตอนในการทำงาน เราจะไปโฟกัสที่เป้าหมายของมันมากขึ้น และจะสามารถพัฒนาขั้นตอนและ process ในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นได้ ไม่ใช่ไปโฟกัสที่คนนะคะ โฟกัสที่ 2 ค่ะ ให้ไปโฟกัสที่การเรียนรู้และพัฒนา ไม่ใช่การโฟกัสที่การไป blame ใคร การกล่าวโทษใครอย่างคนในทีม อย่าลืมนะคะ 3 คำถามจะเป็นประโยชน์ได้ต้องเปลี่ยนปรับ 2 โฟกัสของพวกเราค่ะ